เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON GR 200R นะครับผมปี 2021 นะฮะ คันนี้เดิมๆเลยนะครับผมมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีนะฮะเป็นสีดำนะฮะเดิมนะครับผมจากโรงงานคาดด้วยสติกเกอร์สีเทาสวยๆเลย เครื่องยนต์ 200 cc นะฮะระบบหัวฉีดนะครับผมคันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะฮะ สวยมากๆเลยนะชุดสีดำนะฮะตัดด้วยโครงแดงสวยๆเท่ๆเลยนะครับไฟหน้า LED นะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานครับลูกค้านะมีไฟหน้าสปอตไลท์มาให้ด้วยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสวยๆเลยนะครับผมรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยมีท้ายสั้นกับกันดีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เจ้าคันนี้นะเลขไมล์นะอยู่ที่ 23,000 โลเท่านั้นครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ 31,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ